เซ็ต สามหกเก้า นะคะ ตัวละ หกสิบ บาท สามสิบ ตัวนะคะ เซตนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นงานสีพาสเทลเลยนะคะ งานแฟชั่นเกาหลีสีพาสเทลนะคะ ถ้าสนใจ inbox ได้เลยค่ะ